โอ้โห ตัวใหญ่มากนะโอ้โหดูฮะสามหนุ่มสามมุมเลย โอ้โห สุดยอด อันแน่อันแน่มีอะไรจะมาคุยกันเหรอจ๊ะ ดูฮะมาละ จะมาจีบสาวหรือเปล่า อุ้ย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  เอาใกล้เข้ามาอีกนิด เอา ชิดเข้ามาอีกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยสื่อสารกันแบบนี้อ่ะ เฮ้ยเข้าหากันแล้วเข้าหากันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ยเข้าหากันแล้ว เฮ้ยทักทายกันแบบไหนเนี่ย ดูฮะดูเอาโก่งขาขึ้นแล้ว คืออย่างไรฮึบ ฮึบ อ้าว ทำไมซะอย่างนั้น อ้าว โธ่เอ้ย นึกว่าจะเข้ามาคุยกันอะไร ดูฮะดู อุ้ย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 เอาแล้ว แน่ โธ่ ไปแล้ว น้ำกระจาย แน่ ตามกันไป นี่ฮะ เฮหนุ่มสาวตามกันไป แน่ สาวหนีหนุ่ม แม่ สาวเล่นตัวนะเนี่ยนะ ปล่อยให้หนุ่มตามอย่างเงี้ย นี่ ดูฮะ เอ้ยเอ้ยจะขึ้นมาบนบกเหรอ